มา ตอน ตอนนี้ Toilet Tower Defense ก็ได้มีการอัปเดตกันนะครับ เพลงปิดก่อน โอเค ซึ่งอัปเดตอะไรไปดูกัน อีสเตอร์ยังอยู่นะ จริงๆอัปเดตมาตั้งนานแล้วแหละ นี่ อัปเดต Jester Case กล่องตัวตลกนะ นะ ซึ่งผมได้มาแล้วสองตัว อย่าง อ่า อ่า สองตัวนี้นะ คือ คือถ้าผู้ผู้เล่นเกมเนี่ย ผมแนะนำให้เปิด เปิดกล่องนี้นะ เพราะว่ากล่องกล่องนี้มันมีตัว Ohio Cameraman ซึ่งใช้แค่ ตัวเดียวผ่านนี่ไม่ได้ หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมจะลองลงไปดูก่อน โอเค ไปดูผลสรุปเลยละกัน โอเค แป๊บหนึ่ง ผมต้องเอาซันต้าไปด้วยนะ แต่ถ้าคนไม่ใช้ซันต้าก็ไม่ คือ skip ยาวๆก็ได้แหละ อืม ผมซื้อซันต้ามาสองตัวนะ เดี๋ยวค่อยขายทีหลังอีกตัวหนึ่ง โอเค ไปดูผลตอนเริ่มผมให้ แนะนำให้วางสองตัวนะ จะได้เชื่อไหว อ่าเวฟที่สองมัน เริ่มเลือดเยอะแล้ว แต่เริ่มต้นมันตีสี่ร้อยเลยนะ แต่ ต่อไปมัน <laughs> ใช้ห้าพัน ผมไม่ได้มาอยู่ในด่านโอไฮโอนะ ด่านโอไฮโอผมไม่เล่นหรอก แต่ก็เคยเล่นอยู่แต่ เล่นตอนที่ไม่ได้อัดคลิปนะ โอเค ถ้าถ้าแบบนี้เสร็จ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ จะอัพคลิป เดี๋ยวผมก็จะ เล่นด่านโอไฮโอนะ หลุดไปตัวเดียวไม่เป็นไรนะ ก็ก็ช่วยกันวางไปก่อนนะ คือถ้ามีเพื่อนไปด้วยเนี่ย คือ คือสามารถ ชนะง่ายกว่าเดิมนะ เออ ไม่ควรอัปเกรด ควรวางอีกตัวหนึ่ง บ้าง เอ้ย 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 <laughs> เฮ้ย ผ่านด้วย โอเค เดี๋ยวข้ามไปกันเลย สรุปแล้วคือ ไม่ไหวนะ แต่ถ้า
ไข่เหรอ
เขา แต่ถ้าเราเก็บเงินรับตัวเดียว แล้วก็ปล่อยบางตัวหลุดไปคือ
ไข่
ได้แน่นอน
กระต่ายมันจะมาหาไข่ของมันคืน
อืม
ไหน อันนั้นไข่ อันนี้ไข่ค่ะ อันนี้ไข่ ไม่ใช่อันนี้ นี่ไข่ อันนี้ก็ไข่เหมือนกัน อันนี้ไข่จิงโจ้ โอ้โหเราก็อยากกิน
อืม
ไข่กระต่ายเหมือนกัน
ได้ตัวห้าพันตัวหนึ่งแล้ว กูดาวศูนย์จุด
มาดูซิว่าใครจะได้เยอะกว่ากัน
ห้า แต่ยังไง มันจะไหวไหมเนี่ย
โอ้ ตรงนี้เยอะแยะเลยค่ะ
เฮ้ย ค่าตัวเลือดเป็นหมื่นได้ด้วย
ที่เลย
<laughs> มันตีวิละหกพันเหรอ โอเค
เขามากินผักของแม่ไงเขามากินพริกของแม่ใช่ไหม
มา อัปเกรด อัปเกรดให้ตันไปเลยนะ เราควรอัปเกรดเขาให้ตันก่อน สักตัวหนึ่ง
แม่เหยียบไข่อ่ะ
แนะนำให้วางตรงนี้นะ ถ้ามันหลุดมา
ใช่สิที่ปีไหนแต่ว่ามีไข่ อ๋อใช่แล้ว งูเยอะมากคุณพา
แต่หลุดไปแล้วอ่ะตัวหนึ่ง
เมื่อเช้าหมอกเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเด็กๆยังไม่ตื่นค่ะ
จะไหวไหมนะ ไปดูตอนที่ไม่ไหวจริง โอเคสรุปตุยแน่นอนครับโดนสตันรัวๆ ตัวตีทีละ ตัวอัพแล้วห้าพัน ตัวตีทีละห้าพันตัวนี้ โอเคแพ้ชัวร์ ปากลดห้าสิบอันนี้ลดเต็มเลย โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวไปลงด่านโอไฮโอกันครับ โอไฮโอสุ่มตัวละคร คือแนะนำกับสาย สายเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ เราเล่นในคอม อืม มันจะเปลี่ยนตัวละครง่าย แล้ว แล้วคุณก็จะสลับตัวละครง่ายกว่า กว่าคนที่ใช้โทรศัพท์ อืม อืม ก็ ก็อย่างนั้นนั่นแหละ ผมจะเอาไปแค่ ตัวกากที่สุดนะ จริงๆมันไม่ได้กากหรอกไอตัว uncommon ทั้งหมดที่มีอ่ะ มันไม่ได้กากทั้งหมดหรอก มีตัวที่ไม่ได้กากอยู่ก็คือ ไข่ Speaker Speaker Lucky อะ Lucky Speaker แล้วก็ Hard Hard Speaker มั้ง ไม่รู้อะชื่ออะไร ลัก Hard ลัก Hard Speaker Man เออ
ตีห้าตีห้าตีห้าครึ่งเนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบว่าประกาศแล้วก็มาเปลี่ยนเตียงให้เป็น
เรื่องมันเหมือนชีวิตจริงเลย เอาไม่ได้จะเข้า Toilet เอช คิว เข้าผิดนะครับ ขอออกเข้าใหม่ก่อนเพราะว่าผมทับล็อบบี้ไม่ได้
ไม่น่าเชื่อว่า
อืม ผิด map
ไทยครับ เป็นพระเจดีย์สร้างจากหินทรายครับ
April Fool Day ไปไปใน map เลย ตอนนี้เราอยู่ในด่านโอไฮโอนะครับ ไป กันดิ ไอไอไอตัวทาโก้ ผมไม่รู้จักนะ แต่มันน่ากิน ชีสชีสกระแดกกระดิก <laughs> เดือนนะ เออเริ่มมาด้วยตัวอะไรเนี่ย กีเลเซอร์ เริ่มมาด้วยกีเลเซอร์เลย หืม กด ที วี Woman Hunter Camera Attack Katana Speaker Woman ถ้าได้ตัวฟาร์มเงินมาตัวหนึ่งนี่ดีเลยนะ มีกีเลเซอร์มาอีกตัวหนึ่ง อืม เอามาตรงนี้ก็ได้ มาช่วยกัน เลเซอร์แม็ก เฮลิคอปเตอร์ มานิก มานิกไม่ต้องใช้ก็ได้ กึ่งโทเวอร์ แลนซิ่ง ทีแมนจะแพ็กสปีเกอร์ เชฟ เชฟสามพันห้าลงเลย ถ้ามีเชฟให้ลงเนี่ยลงเลย ไททันคอกแมนมาทำไม ฮิลเลอร์ บิเตอร์ เออเมื่อกี้ได้คิวปิดเอาออก ทำไม คอรัปเต็ดใช้ประมาณห้าพันนะ รอเงินกันเลย เงินเงินครบเดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้เราได้ อัปเกรดไททันนิวแมน ใช้ราคาวางสี่พัน อัปเกรด Engineer ก่อนผมได้ Engineer มาได้ นะ คือตอนอัปเกรดคือระวังนะ มันจะมีอันที่ไม่ได้อยู่ ตัวฟาร์มเงินยังไม่ได้เลย นี่ไง รถฟาร์ม หาประมาณร้อยห้าสิบอืม Medic แบต Speaker คือมัน เอ้ย ข้ามซันต้าไปทำไม มาครับเกตคิวปิดก่อน โนดเสียเงินฟรี คือให้คอรัปเต็ดจัดการตัว ตัวเลือดเยอะๆนะ คอรัปเต็ดตี ทีละสองพัน กูดาวหนึ่ง ถือว่า ดี พี เอส หนึ่ง ดี พี เอส สองพันเลยนะ เวลแรก เวลแรกก็เยอะละ มาเลยใส่แอนติด ไม่นะ กำแพงพังแล้ว เริ่มมาก็พังแล้ว มันเสียเวลาคลิปมากเลยอะเดี๋ยวลงไม่ได้อีก เดี๋ยวข้ามไปเลยเกมก็เอาตัวพวกนี้มา ตัวตัวดีๆมาหน่อย โอเค จะข้ามไปแล้ว โอเคตอนนี้สถานการณ์ไปได้ดี บอกเลย มี มีไททัน โหด เยอะมาก ทั้ง แล้วก็มีทั้งไททันซันต้าทีวีแมนทุย ไม่ใช่ละ มีทั้ง Santa ที วี Man อืม <laughs> อะไรเนี่ย รถฟาร์ม ปีเกอร์รถฟาร์มนะ สองตัว อืม <coughs> โอเค ข้ามไปตอนที่ใกล้ชนะเลย ไป เอ้ย ตัวใหม่ ตัวใหม่มันซ้อนกันนะ <laughs> มันซ้อนกับกับบักกีแมนอะ เนี่ยตัวเนี้ย ตัวที่ทำร้ายสไปเดอร์คาเมล่าจนเกือบตายนะ โอ้โห หลับรัวๆตอนนี้ใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เอช พี มีอีกเลย ตอนนี้ตัวที่โหดที่สุดของผมก็มีแค่ ไททันดิวแมน ไททันดิวแมนโหดที่สุดตอนนี้ละ รองลงมาก็ไททันโคเวอร์แมน มันไม่ได้โหดอะไรมากหรอกความสามารถมันแต่ จริงๆมันโหดที่สุดอะ <laughs> ใช่ จริงๆมันโหดโหดกว่าไททันนิวแมน เพราะฉะนั้น ตอนตอนนี้ <laughs> จริงๆไฮเปอร์ ดี พี เอส น้อย แต่ damage เยอะที่สุดในตอนนี้ เออ ส่วน Corrupted เราก็ แค่นี้ ไปตอนชนะเราจบแล้วครับ <laughs> ไม่ได้อัดตอนจบด้วย <coughs> ว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลา เดี๋ยวคลิปมันจะลงไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ แหละครับ และตอนนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ให้พวก ให้ให้ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ